ไม่อันนี้แล้วแฟชั่นของตัวหลักอะไรอยู่ไหนเรียกร้องแฟชั่น
เอาตรงๆนะก็มีอยู่แต่ไม่ใส่อ่ะ
ไม่
ไปเลย
มันต้องเป็นชุดแฟร์บวก balance 2สิครับ
เฮ้ยใจเย็น
แฟร์แบบแฟร์ซื้อจาก cash shop มันไม่ มันเหยแล้ว
ก็จริงอะนะ
มันต้องแฟร์บวก balance 2ถ้าไอลากก็ชุดไหนชุดไหนก็ดูดีอ่ะ
อืม
เพราะหุ่นได้นะ
ชุดที่เปิดขา
ใจเย็นหาเงินอยู่หาเงินอยู่ใจเย็น
ต้องเป็นชุดที่เปิดขาพี่ก่อนไอล่า
ส่วนเวลล่าต้องเป็นชุดที่เปิดท้อง <chuckles> เพราะเวลล่ามันมีซิกแพคไงเอาไว้โชว์ได้
ใช่
คือแบบถ้าไม่ใช่ชุดเปิดหน้าท้องเวลล่าจะดูไม่สวย
พี่กรณ์โปรแกรมชื่ออะไรนะ
นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พี่จะเอาแบบไหนอ่ะจะเอาแบบขั้นเทพเลยอ่ะ
ไม่เอาแค่แปรงไฟ
ถามจะเอาแบบไหน
แปรงไฟ
ถ้าเอาแปลงไฟล์นะผมแนะนำ Format Factory ก็ปรับอะไรให้มันดีๆเลยนะ
ลามิกทานเหรอเพิ่งรู้ว่าลามิกเป็นพาลาดิน เข้าใจผิดมาตลอดว่าลามิก
ทำไมผมจอยล้ำนี้วันบาวะ อ
คนอื่นีเขาก็สามบานนะ
อี ฉันไม่ปลื้มสิ่งนี้
ตั้งใจรีดด้วยนะฮะกลัว กลัวเลย
<laughs> สังหรณ์ใจว่ามันเป็นเด็ดผมแล้วล่ะเออ
กลัวว่ามันจะไม่ถึง 7เปอร์ลามิกมันทาน คือลามิกทานนะฮะ
ลำนี้เอาจริงเลยเฮ้ย อุ้ย
หนีมาอยู่ตรงนี้ มิกนี่แบบยืนติดบอสอะ หิว ลงมาเจออะไรเงี้ย
ดีไม่ใช่ทางละอุ้ยทาแดง อร่อยเลย
เป็นศูนย์ฮะต้องอยู่ใต้ <chuckles> ต้องอยู่ตรงวงมันเลย มันจะโดนเป็นมันโดนทับธรรมดา
โอ้โห
เออแล้วผาดของลามิกเป็นผาดอะไรวะเดดลี่ใช่ปะ
อุ้ย
อย่างลามิกต้องเกตฟู
ผ่านหนักเหรอคือผ่านอะไรนะ
ผาดสกิลอาวุธ
อ๋อ
แล้ว
น่าจะเปลี่ยนไม่ได้แล้วแหละ
น่าจะเป็นเกตฟูแหละบ้างสปีดขนาดนั้น ลามิคงไม่ใช้หรอกเดดลี่อะ ไม่ใช่ใช้อะไร Instant Protection
เดี๋ยวสู้อยู่แล้วมาส่องเนี่ยนะ
ไม่เนี่ยดูตรงช่องเลยเนี่ยช่องแชทอะ
อุ้ยเราไม่แตก
ลามิกไอเทม ability
เราไม่แตกเอาลุกไปซะแล้ว
แตกอยู่แล้วเดฟ16,000
เฮ้ย แต่เขาใช้ฝีมือเขาสู้นี่หว่าจริงไหมล่ะ
อุ้ยหลายมือ
อ๋อสรุปเรามีใช้เดลี่ไอ Instant Protection ผ่านเสื้อ
ฝีมือก็ใช้ได้แต่ของต้องนำหน้าฝีมือ ใช่
อู้
เกมเนี่ยของต้องนำหน้าฝีมือ
วิทย์ต้องมาแล้วเลยจังหวะนี้
นายกติ๊ก
ยกตี้ก็พอ
อุ้ย
ดีทักไปหาลามิกเลยพอร์ตมาพอร์ตมา
เดี๋ยวเราจะทำของให้ใช่ไหม
เอา
โอ้โห โอ้โหไลฟ์แฟร์ติดต่อกันไม่ตายสักทีดีเหมือนกัน เอื้อนี่แหละจะตายจริงอ้าวไลฟ์แฟร์อีกแล้ว ไม่รอด
ทำไมตายอยู่ข้างๆหมา แล้วดูมันนอนเลย
โดนเสียบด้วยนะประเด็น
ดูมันนอนดิแบบนอน
ขอบคุณครับ โอ้โห คือเปิดสุดเงาแบบสวยอะ
เดี๋ยวนะ
อีกแล้ว
นอนมาก
เฮ้ย
โอเคค่าเด็กหมด
เออใช่เดี๋ยวจะหมดเหมือนกันคาเด็ด
อุ้ย อ่ะล้มเหรอ
เป็นปุ่ม แล้วใครอ่อนลามิกนอนอยู่นี่หว่า ถ้านอนลามิกมันได้
เฮ้ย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  เกือบ
ดีดนิ้วอาเคนเกตแล้วก็จบเลย เดี๋ยวอีวี่แบมอาเคนเกตจะไม่มีแอนิเมชันแล้วเนี่ย
อืม
ไม่สวย
แต่เออขึ้นเยอะ
แต่ตอนที่มันสแมัช4มันสแมัชได้2รอบ
เอาปั๊บปั๊บปั๊บ
สรุปได้กี่เปอร์ฮะ
ได้6เปอร์ชิหายแล้ว
อ้าว อ้าว
6.85
อด
อด ไม่แบ่งกันเลยเอ้ยแต่ได้ดามากัสถือว่าชื่นใจ
เฮ้ย
อ่ะ
ลักเอฟเฟกต์ไง
ของชิ้นเดียว
เขาบอกว่าคนมันจะ drop มันก็ drop มันนะไม่ต้องเอาหรอก6เปอร์